วิกฤต NT เตรียมปลดพนักงานให้เหลือ 7,000 คนภายในปี 2027 ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนนะครับ หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนาม NT นะครับ หรือแต่ก่อนชื่อว่า TOT ซึ่งปัจจุบันนะครับก็ได้มีข่าวว่าทาง NT นะครับอยู่ในขั้นวิกฤต เพราะอยู่ในสภาวะขาดทุน และแข่งขันกับบริษัทเอกชนได้ลำบาก โดยทาง NT นะครับมีแผนที่จะปรับโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่ และมีแผนจะลดจำนวนพนักงานลง 40-50% ภายในปี 2027 เพื่อควบคุมต้นทุน ซึ่งค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพนักงานนะครับคิดเป็น 30-40% ของค่าใช้จ่ายทั้งหมด ซึ่งค่าใช้จ่ายสำหรับพนักงานนะครับคิดเป็น 30% ถึง 40% ของค่าใช้จ่ายทั้งหมด และปัจจุบันนะครับพนักงานของ NT มีอายุเฉลี่ยเกือบ 50 ปี และไม่มีการรับพนักงานใหม่มานานแล้วนะครับ ซึ่งทำให้ NT นะครับไม่มีพนักงานระดับปฏิบัติการและผู้บริหารระดับกลาง ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมก็ได้เข้าไปแจ้งเกี่ยวกับบริการของ NT นะครับ โดยเข้าไปในศูนย์ NT ต่างจังหวัดนะครับ ก็จะเห็นว่าศูนย์บริการ NT นะครับในตัวเมืองต่างจังหวัดเนี่ยโล่งแล้วก็เงียบเหงามากๆครับ ซึ่งวันที่ผมไปใช้บริการ NT นะครับก็จะเป็นการแจ้งเปลี่ยนเครือข่ายนะครับ ซึ่งส่วนตัวนะครับก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่มีความจุกจิกนิดนึง ต่างจากองค์กรเอกชนนะครับที่จะมีคนติดต่อมานะครับเมื่อมีการอัปเดตระบบใหม่ พอเราแจ้งตอบรับปุ๊บเขาก็จะดำเนินการให้เราเลยนะครับ ส่วนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของ NT นะครับก็ไม่ได้แตกต่างจากองค์กรเอกชนองค์กรอื่นๆ มากมายนะโดยรวมแล้วคิดว่าด้าน Product ของ NT นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร สามารถแข่งขันกับองค์กรอื่นได้ ซึ่งประเด็นหลักนะครับน่าจะอยู่ที่เรื่องของพนักงานและเงินเดือนของพนักงานมากกว่า เพราะถึงแม้จะมีการปรับลดพนักงานนะครับ องค์กรยังจำเป็นต้องขึ้นเงินเดือนพนักงาน ในแต่ละปีถึง 5.5% นะครับและไม่สามารถต่อรองได้ ซึ่งส่วนนี้นะครับก็เป็นข้อกำหนดของรัฐวิสาหกิจ โดยที่ผ่านมานะครับ TOT เนี่ยก็มีการขาดทุนต่อเนื่องนะครับจนมีการเจรจาให้พนักงานเข้าใจว่าขึ้นเงินเดือนได้สูงสุดแค่ 3% เท่านั้นสำหรับครึ่งปีแรกของปี 2023 นะครับทาง NT เนี่ยก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 42,447 ล้านบาท มีค่าใช้จ่ายรวม 40,900 ล้านบาท โดยเบื้องต้นนะครับก็ได้กำไรสุทธิอยู่ที่ 1,547 ล้านบาท แต่หากนับรวมค่าใช้จ่ายจากโครงการ Early Retire นะครับเป็นจำนวน 851 คนนะครับคิดเป็นเงิน 1,185 ล้านบาททำให้ NT นะครับขาดทุนสุทธิ 638 ล้านบาทนะครับสำหรับธุรกิจโทรศัพท์ของ NT นะครับจะเห็นได้ว่ามีจำนวนผู้ใช้ราวๆ 2 ล้านเลขหมาย ปีนี้นะครับจะเริ่มให้บริการ 5G บนคลื่น 700 เมกะเฮิรตซ์เนื่องจากคลื่น 850 เมกะเฮิรตซ์สิ้นสุดในปี 2025 ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีการทยอยให้ลูกค้าย้ายมาใช้คลื่นบริการใหม่ ก็สำหรับโทรศัพท์บ้านใครนะครับที่ใช้บริการของอดีต TOT หรือปัจจุบันเป็น NT แล้วเห็นว่าช่วงนี้นะครับมีการติดต่อจากข้างนอกไม่ได้นะครับนั่นก็คือมีคนโทรเข้ามาไม่ติดหรือว่าเราโทรออกไปไม่ได้นะครับก็เนื่องมาจากมีการเปลี่ยนแปลงคลื่นสัญญาณนะครับก็ไปแจ้งที่ NT ได้เลยแล้วเขาจะให้โทรศัพท์แบบใหม่พร้อม eSIM มานะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกัน
Go.